สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Returnal นะครับ ก็เป็นเกม Exclusive ของ พี เอส ห้า นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ถอดด้ามเลยนะครับอันนี้ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงได้เล่นแล้วนะครับสำหรับคนที่มี พี เอส ไฟว์ นะครับ ก็อาจจะประสบปัญหาเดียวกันก็คือเกมมันโคตรยากเลยวะไอ้เหี้ยเลือดไม่มีให้เก็บน้อยมากเลยวะวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเก็บเลือดแบบโคตรง่ายที่หลาย ๆ คนอาจจะมองข้ามนะครับไปเย็ดแม่เราไปดูกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับ หรือไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนนะครับ ในแมปแรกนะ คุณสามารถที่จะกลับมานอนที่เตียงในยาน และเพิ่มเลือดจนเต็มได้ฟรีๆนะครับ เป็นไงล่ะ เย็ดเคงงเดไอสัตว์ ปรวด อ่า จบแล้วนะครับสำหรับวิดีโอวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ